สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในหลากหลายแง่มุมมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้อังคาร 14 ตุลาคมราคาทองคำยังคงปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับ gold spot หลังทะลุ 4,100 ดอลลาร์ขึ้นมาได้ก็ยังคงทะยานขึ้นต่อเนื่องแนวโน้มอาจจะเห็น 4,200 ดอลลาร์เร็วๆนี้นะครับโดยได้แรงหนุนจากเรื่องของ US Government Shutdown ที่ยังไม่จบและก็ล่วงเลยเข้าสู่วันที่ 13 แล้วนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัดต้องมาดูว่าหลังจากนี้ถ้าปัญหายังไม่จบราคาทองคำจะไปได้ไกลอีกแค่ไหนนะครับและเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณวิโรสินีเลยครับสวัสดีครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ใช้คำว่าสวัสดี 4,200 แล้วยังคุณวิโรสินี
เตรียม
ทำไมมันโหดอย่างนี้อะครับคุณวิโรสินี
มันเป็นการยก low ยก high ที่ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ใช้เส้น
อื
straight line ที่ชันขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ม อือฮึ มาจากอะไรคุณวิโรสินี
ก็ประเด็นที่ US Government Shutdown นี่แหละค่ะแล้วก็มาเสริมยังไม่จบค่ะ
ยังไม่จบใช่ไหม
เพราะว่าเขายังคือเข้าประชุมครั้งที่7ครั้งที่7ก็ล้มเหลว เพราะว่าสภาก็ยังไม่ได้โหวตอนุมัติการเปิดหน่วยงานเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ประกอบกับวันจันทร์มีประเด็นเรื่องเก็บภาษีจีนกับอเมริกาเนี่ยเขาโต้กันเรื่องภาษี
อืมอืม
มาตรการนั้นก็เป็นปัจจัยหนุนทำให้วันจันทร์เขาลากขึ้นนะคะแล้วก็ประเด็นนี้ยังมีค้างบวกอยู่
ครับ ครับ
มันก็เลยยิ่งสนับสนุนกันไปใหญ่เลยขึ้นง่าย
อืมแต่มันขึ้นไม่พักเลยสิคุณโรสินี
ขึ้นไม่พักเราก็ต้องเล่นบายไม่พักเหมือนกัน
<chuckles> ครับ แล้วก็บายไม่พัก
ก็ต้องตามค่ะ
คือตอนนี้แบบน้ำเชี่ยวมากเลยนะคุณโรสินีนะใครแบบโอ้โหไปขวางนี่คือแบบว่า
ใช่ค่ะ ถ้าขวางก็เละค่ะ ถ้าเกิดเล่นสวนเทรนเนี่ยเละอย่างเดียวเลย
เละอย่างเดียวเลยนะจริงๆคือผมเห็นหลายๆคนนะ
ใช่ใช่
4,100 พักฐานใหญ่ 4,115 พักฐานใหญ่เดี๋ยวนี้โอ้โหทะลุมาตลอดเลยนะคุณเมื่อเช้า
ค่ะ อืม
4,165 เป้าต่อไปให้เท่าไหร่คุณโรสินี
ค่ะ 4,200 ค่ะ 4,200 4,215 เหรียญ
อืมวันนี้เลยไหม
ถึง 19ก็ลุ้นได้นะคะลุ้นได้คือราคาเนี่ยเขายังยก
อืม
low ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆตราบใดที่ยังไม่มีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาสามารถผ่านร่างงบประมาณจนเปิดหน่วยงานได้
อืม
ราคาก็ยังคงขึ้นแบบนี้อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดสำคัญมาก
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าพอจะมีปัจจัยหนุนอะไรเข้ามานิดเดียวนี่มันทำให้ราคากระชากขึ้นไปได้ค่อนข้างจะแรงมากเลยคุณวสินีแรงกว่าปกติป่ะครับ
เป็นธรรมดาของขาห้าค่ะขาห้าเนี่ยเขาแรงอยู่แล้ว แล้วพอมีปัจจัยบวกเข้ามาทำให้เขาเร็วขึ้นแรงขึ้นนะคะ
อืม อือฮึขณะเดียวกันการผ่อนคลายของข่าวเองกลับให้ราคาย่อนิดเดียวถูกไหมฮะแล้วก็ไปต่อ
เพราะว่าข่าวที่ผ่อนคลายเนี่ยมันเป็นข่าวเหมือนย่อทำเวฟเนาะแล้วก็ปรับตัวขึ้นเพราะว่าข่าวยังไม่ได้สรุปและจบอย่างเช่นอิสราเอลฮามาสยังไม่ได้สรุปและจบ
อืม อืมอือๆๆ
คือเขาก็ยังพยายามที่จะปลดอาวุธพยายามที่จะผ่อนคลายทีละ step แต่ว่าไม่ได้เบรกสงครามเลยเพราะฉะนั้นปัจจัยลบเต็มๆมันยังไม่มีมันเป็นแค่ย่อเพื่อขึ้น
อืม อืมอือฮึ
มันเหมือนเป็นจังหวะย่อเพื่อขึ้นอย่างเช่นของอเมริกาเนี่ยจะเป็นเรื่องปัญหา US government shutdown ใช่ไหมคะพอจะมีการประชุมรอบที่
อืม
5 6 7 ตอนนี้มาถึงรอบที่ 7 แล้วจะเข้าสู่รอบที่ 8 พอประชุมรอบที่
อืมๆ
8 เนี่ยพอเข้ามาอยู่ในสภาก็จะมี 2 ฝั่งเนาะ Republican กับ Democrat ยังเถียงกันเรื่องเดิมเลยโอบามาแคร์
อืม
Medicaid
อืมอืม
ไม่ให้งบส่วนนั้นพอไม่ได้งบเป็นอันล่มพอล่มราคาย่อตอนช่วงที่จะประชุมแล้วพอประชุมเสร็จว่าล้มเหลวขึ้นต่อมันก็เหมือนเป็นแรงกระเพื่อมแบบย่อให้ปรับ
อืม ขึ้นต่อ
indicator แล้วปรับ indicator เสร็จแล้วยังไงล่ะก็ยัง shutdown เหมือนเดิมอ่ะวันที่
อืม
13 แล้วอ่ะขึ้นต่อ
อืมอืมอืมยิ่งนานวันปัญหาจาก government shutdown อะไรจะเกิดขึ้นบ้างคุณวสุนี
ก็ตอนนี้สนามบินของอเมริกาเริ่ม delay แล้วนะคะเพราะว่าพนักงานเนี่ยเขาเริ่มไม่ได้รับค่าจ้างบางส่วนพอไม่รับค่าจ้างเขาเกิดการประท้วงไงก็มาทำงานบ้างหยุดงานบ้างมันก็เกิดการ
อืม อืม
delay ของสายการบินต่อไปก็จะเป็น step ของทหารและถ้าเกิดทหาร ไม่ได้รับเงินบางส่วนเนี่ยมันก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องความมั่นคงแต่ว่าทีนี้คุณทรัมป์เนี่ยเขากันงบประมาณส่วนหนึ่งไว้จ่ายทหารแปลว่าเขากลัวเหมือนกันแต่ไอ้คำว่ากลัวเขาก็ยอมฝั่งเดโมแครตไม่ได้เดโมแครตบอกว่าให้เอาเรื่องงบประมาณ
อืม อืม
Medicaid เข้าสภาเพราะว่ามันจะต้องมีการเปิดรับประกันสุขภาพรอบใหม่คือเปิดรับสิทธิ์วันที่
อืม อืม
1 พฤศจิกา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบีบคั้นให้มาเร็วก่อนวันที่ 1 พฤศจิกาไม่ได้แปลว่าการเปิดรับสิทธิ์รอบใหม่มันจะต้องหยุดชะงักมันก็จะเป็นเลื่อนไปเป็นสิ้นปีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาเริ่มบีบให้มันกรอบมันกระชับมากขึ้นการเจรจามันเริ่มจริงจังมากขึ้นพอจริงจังตลาดมองว่าเอ้ยมันก็มีความเสี่ยงมันก็มีความเสี่ยงก็จะมี
อืม อืม อืม
take profit ออกมาแต่พอเสี่ยงปุ๊บเจรจาไม่ได้ซื้อกลับเหมือนเดิมราคามันก็เลยไล่อะค่ะ
อืมอืม
ย่อไล่ย่อไล่แบบนี้
ถ้ามันไปสักถึงสักสิ้นเดือนตุลาคมมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณวสุนี
ตอนนี้ราคาขึ้นรายวันเพราะว่า
อืม
นับ shutdown รายวันถ้าไปถึงสิ้นเดือนแปลว่าโอกาสมันจะใกล้เคียงกับรอบประวัติศาสตร์คือ35วันถ้าสิ้นเดือนก็คือ30วันใช่ไหมคะคราวนี้คนก็จะมองว่าจะเกิน35วันหรือเปล่าถ้าเกิน35วันเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงว่าอเมริกาเนี่ยจะโดน
ใช่ใช่ ใช่
discredit หรือเปล่าโดน downgrade หรือเปล่า
อืม
ถ้าโดน downgrade เนี่ยอย่าลืมว่าตลาดมันมีหลายหลายสินทรัพย์เนอะ
อ่า
ถ้าหุ้นถ้าตลาดโดน downgrade คนตลาดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือหุ้นเงินจากหุ้นจะไหลเข้าไหนล่ะ
อืม
เงินจากสินทรัพย์อื่นๆที่รองรับความเสี่ยงแบบนี้ไม่ได้จะไหลเข้ากับตลาดไหนเพราะฉะนั้นทองคำก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่รองรับความเสี่ยงของการปิดหน่วยงานไปเรื่อยๆก่อน
อืมอือฮึโอ้นี่คือผมไม่มั่นใจนะคือผมเคยฟังหลายๆที่เขาวิเคราะห์กันนะว่าการที่จะ
ค่ะ
ลดหนี้สหรัฐได้ก็คือปล่อยให้เงินอ่อนค่าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมถ้าเกิดว่าสหรัฐยังเป็น shutdown ไปเรื่อยเงินดอลลาร์เองก็อ่อนค่าไปเรื่อยเช่นเดียวกันถูกไหมคุณวสินี
จริงๆแล้วอ่ะการอเมริกาเนี่ยจะต้องจ่ายเขาไม่ได้จ่ายต้นเขาจ่ายแต่ดอกเบี้ย
ขยายดอกเบี้ยใช่ครับ
การที่จะเอาเงินสามารถไปจ่ายดอกเบี้ยได้มากขึ้นควรจะต้องทำให้ดอลลาร์มันแข็งค่า
อืม อาใช่
มูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นในการจ่ายดอกเบี้ยอันนี้
อะฮะ
มันสวนทางกันมันคนละแบบกันแล้วแต่มุมมองของการคิด
อื
แต่เราคิดแบบนี้ว่าถ้าเกิดเขาจำเป็นต้องจ่ายดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเขาจะต้องทำให้ค่าเงินเขาแข็งมูลค่าคือเงิน1เหรียญน่ะชำระดอกเบี้ยได้เพิ่มขึ้นแทนที่จำนวนดอกเบี้ยเท่าเดิมต้องใช้เงิน2เหรียญ
มๆๆ อืม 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 ครับครับครับอือฮึอือฮึคุณแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแล้วทำไม หยุดรอบนี้กับหยุดรอบที่แล้วตลาดมันรับผลต่างกันปะ
รับผลต่างกันค่ะเพราะหยุดรอบที่แล้วเนี่ยเป็นการพักงานแต่กลับมาจะได้เงินเดือนแต่การหยุดรอบนี้คุณทำฉวยโอกาสไม่ใช่การพักงานเป็นการปลดพนักงานราชการก็คือปลดแล้วแปลว่าคุณไม่มีสิทธิ์กลับมา
อืม อืม
ส่วนหน่วยงานที่จำเป็นหน่วยงานที่จำเป็นคือพักงานกลับมาได้เงินเดือนนะแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่หน่วยงานที่ไม่จำเป็นแอบปลดปลดจริงเลยตอนนี้เริ่มมีความเสี่ยง
อืม
<laughs> ก็เริ่มมีการคาดการณ์นะว่าจะปลดหลักหมื่นตอนนี้เริ่มเป็นหลักแสนแล้วและหลักแสนมูลค่าของเงินที่สามารถลดค่าใช้จ่ายของฝ่ายการเมืองได้อะมันมูลค่าเยอะมหาศาล
อืมอืม อืม แต่มันก็จะทำให้ตัวเลขการจ้างงานอเมริกาแย่ถูกไหมคุณมัสนี
แย่ลงแย่ลงแต่เขาการันตีด้วยการลดค่าใช้จ่ายคือลดหนี้ลดภาระของรัฐบาลได้นี่ก็คือนโยบายหาเสียงของคุณทรัมป์อย่างหนึ่งว่าเขาจะเข้ามาลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาลและไปโปะด้านอื่นให้มันพัฒนามากขึ้นอย่างเช่นไปลงทุน
อ๋ออ๋อ อืม
AI ไปลงทุนนวัตกรรมอะไรเงี้ยไปแข่งขันกับต่างประเทศ
อ่าอ่าเข้าใจ อ่าฮะโอ้ก็ไม่น่าแล้วที่หุ้นกลุ่มเทคจะไปกันกระฉูดเลยถูกไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ใช่เพราะมันมีส่วนที่ถูกลิดรอนและส่วนที่ถูกเข้าไปประเคนมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น
โอ้ในทางกลับกันนะถ้าเกิดว่าสมมุติว่า US government shutdown ตกลงกันได้นี่ก็มีโอกาสพักฐานแรงเลยสิอย่างนี้คุณวิโรสินี
พักฐานแรงค่ะเราอย่าลืมว่าวันที่1ตุลาเนี่ยทองคำขึ้นมาจาก 3,850 เหรียญนะปัจจุบันเนี่ยขึ้นมา
อ๋อ
380 เหรียญแล้วแค่ 13 วัน 13 วันสาเหตุมาจาก US Government Shutdown เป็นหลักแต่ว่าขึ้นมาเกือบ
อ๋อ
400 เหรียญเพราะเหตุการณ์นี้ถ้าจะพักลงไปเริ่มต้นกันไหม 400 เป็นเรื่องธรรมดาเลยเป็นเรื่องธรรมดา
ครับอืม
หรือจะพักแค่ 200 เหรียญเป็นการพักเพื่อขึ้น
อืม
เป็นการพักเพื่อขึ้นมันชัดเจน แต่ถ้าเกิดพัก
ครับ
400 เหรียญก็คือก็เหมือนเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นเริ่มจากอะไรพักไปเท่านั้น
ก็เหมือนสงครามอะเนาะถูกไหมเวลาเกิดสงครามมันขึ้นมา100เหรียญก็พอสงครามคลี่คลายมันก็ลงไป100เหรียญไปกลับที่เดิมถูกไหมคุณรัชนีอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะคือเหตุการณ์แบบนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าเรานับวันต่อวันวันนี้วันที่13และ
อืม
ประวัติศาสตร์คือ35วันพอใกล้30ต้องยิ่งระมัดระวังเข้าไปใหญ่เลยเพราะโอกาสที่เขาจะเปิดหน่วยงานมันง่ายนิดเดียวอยู่แค่เห็นชอบไม่เห็นชอบเพราะเขารู้เงื่อนไขกัน
อืม อืมอืม ครับครับครับ
ซึ่งกันและกันอยู่แล้วอะแต่แค่จะยอมวันไหนเท่านั้นเอง
อืมก็คือทางรัฐบาลก็รู้ว่าเอ้ยมันจะเสียหายไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้ถูกไหมคุณวสินี
ใช่ใช่ค่ะเขานับวันอยู่แล้วค่ะว่าเขา limit ความเสียหายไปแค่ไหนแล้วในเงื่อนไขอะไรยอมได้แค่ไหนตอนนี้เหลือแค่ก๊อกเดียวเองเรื่อง Medicaid Medicare เอาไว้ทีหลังหรือเข้ามาในงบประมาณรอบนี้ถ้าเข้างานงบประมาณรอบนี้ผ่านงบประมาณไม่ได้สักทีแต่ว่าการปิดหน่วยงานมันยืดเยื้อเขาก็เอาไปรอบหลังก็ได้มันอยู่แค่เอาสอดใส่กับเอาออกชักออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยคุยทีหลังหรือว่าคุยรอบนี้ให้มันจบๆไปเลยแล้วก็ยืดเยื้อไปอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืมอืม ครับ อืมแต่ได้คุยกับคุณวสีรอบที่แล้วเองงบประมาณรอบนี้ก็แค่15พฤศจิกาถูกไหม
อยู่แค่เกมการพลิกเกมค่ะ ค่ะ ใช่21พฤศจิกาค่ะ
โอ้มันก็นิดเดียวเองนะถ้าเกิดว่าสมมติว่าโอเคมันผ่านกันสักอ่ะ20ก็เหลืออีกแค่เดือนนึงก็ต้องมานั่งคุยกันใหม่อย่างนี้เหรอ
นิดเดียวค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้คือฝั่งที่ยื่นคือ
โอ้
Republican ยื่นให้ถึงแค่
อาๆๆ
21 พฤศจิกาโดยไม่รวม
ครับ
Medicaid กับ Obamacare มันก็เลยเป็นงบสั้นๆ
อืม อือฮึ
แต่ฝั่ง Democrat บอกว่าคุณต้องรวมและขยายเวลาออกไปให้มันเกิน 21 พฤศจิกา ถ้ารวมไปขยายเวลา
อืม
21 พฤศจิกาแปลว่าวันที่ 1 พฤศจิกาเนี่ยปัญหาเรื่องการรับ
อืม
เงื่อนไขคนเข้าสวัสดิการใหม่เนี่ยมันจะไม่มีปัญหามันไม่ตกร่องตรงนั้นใช่ไหม
อืมอืม
งบประมาณจะได้ขยายยืดไปอีกเนี่ยตกลงเงื่อนไขมีอยู่แค่เนี่ยที่ตกลงกันไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้วันที่
นี่ยัง
21 พฤศจิกาหรือจะขยายออกไปขึ้นอยู่กับว่า
อืมๆๆๆนี่ยังไม่รวมสงครามการค้าใช่ไหมคุณโรสินีถูกไหม
ใครจะยอมหรือใครไม่ยอม ยังไม่รวมค่ะยังไม่รวมสงครามการค้าเขาจะมาเป็นรอบๆเป็นระลอกระลอก
เออคืออย่างรอบล่าสุดที่ทรัมป์ขู่ก็คือ1พฤศจิถูกไหมที่ว่าจะเก็บจีนเริ่มเก็บ1พฤศจิกาถูกป่ะแต่ว่าเบเซนต์เองก็เริ่มมีผ่อนคลายลงมาแล้ว
1พฤศจิกา ใช่ค่ะเริ่มเก็บ
ถูกไหม
คือไอ้ตัวนั้นมันเป็นตัวที่ไม่แน่นอนตรงที่ว่าเขาจะต้องมีการคุยกันก่อนวันที่1พฤศจิกาคือ
ครับ อา
กำหนดการเดิมเนี่ยจีนกับอเมริกาคือผู้นำเขาจะมาเจอกัน
เจอกันอืมที่เอเปก
แล้วก็ตกลงว่าเขาจะทำยังไงกับมาตรการภาษีที่ยังค้างอยู่เรื่องแร่หายากด้วยแต่พอมีตัวนี้เข้ามาดูลำดับเหตุการณ์นะคะจะต้องคุยกันก่อนและลำดับเหตุการณ์จะเก็บจริงคือวันที่1พฤศจิกาแปลว่าถ้าคุยกันได้ข้อตกลงวันที่1จะไม่เก็บแต่ถ้าเกิดคุยกันไม่ได้ข้อตกลงวันที่1จะเก็บแปลว่าเหตุการณ์มันจะมาซ้ำให้ย่อจริงหรือย่อเพื่อขึ้นอยู่ที่วันที่1เก็บหรือไม่เก็บ
อืม อืม อืมอืม อืม อืม อืมแต่แลดู
เพราะเขาวางเป็น step เป็นวันเป็นเวลารอไว้แล้ว
<chuckles> ครับนี่คือนับกันวันต่อวันเลยเนาะ
วันต่อวันเลยค่ะ
อะถ้าอย่างงี้นักลงทุนช่วงนี้ควรต้องทำตัวยังไงคุณวิโรสินี
แบ่งเป็น Gold Spot กับราคาไทยราคาไทยเนี่ยคนที่มีของให้ถือให้ได้นานที่สุดตรงที่ว่าเวลาที่เราขายเราซื้อใหม่แพงขึ้น
ครับ อืม
เพราะราคามันจะกระชากตั้งแต่เช้าที่เปิดตลาดเลยเปิดตลาดมาปุ๊บราคาขึ้นต่อเลยเปิดตลาดมาราคาขึ้นต่อเลยจะเป็นลักษณะแบบนั้นอันนี้ราคาไทยนะคะ
ใช่ อือฮึอืม
สำหรับคนที่ไม่มีของราคาไทยถ้าตื่นขึ้นมาคุณเช็คข่าวแล้วว่าวันนี้เมื่อคืนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องการเปิดหน่วยงานแปลว่าเช้านี้เราขึ้นรถได้เลยไม่ต้องรอถ้าเกิดเรารอราคามันจะไล่ขึ้นอย่างช่วงเมื่อเช้าเนี่ยมัน
ครับ ครับ
63,500 เนอะถ้าเรารอตอนนี้เป็น
ใช่
64,000 กว่าแล้วอะแปลว่าแก็บมันห่างขึ้นมาอีก600บาทถ้าเราจะเข้าความเสี่ยงมันจะสูงเพราะวันหนึ่งจะขึ้นได้ประมาณเกือบพันหรือถึงพันแค่นั้นเองตอนนี้ขึ้นมาก็ครึ่งทางแล้ว500บาท
ใช่ๆๆ อืม อืม อืมอือฮึ
ถ้าเป็นราคาไทยเราจะประเมินแบบนี้ตื่นมาไม่มีข่าวเรื่องการเปิดหน่วยงานเราจะซื้อเลยซื้อตาม
อืม อือฮึ
แล้วก็พิจารณาว่า Gold Spot หลุดเทรนไหมถ้าไม่หลุดราคาไทยยังถือได้ถ้า Gold Spot หลุดเทรนราคาไทยอาจจะต้องลดสถานะลงคือเราไม่เล่นแล้วก็มารอเช็คข่าว
ครับ อืม ครับอือฮึ
จะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเป็น Gold Spot เนี่ยตอนนี้ pattern เขาจะเป็นต่อยอดนะดูใน
ครับ
time frame ที่เล็กลงถ้าเราดู time frame ใหญ่อย่างเช่น
อือฮึ
time frame day ดูคุมได้ time frame 4ชั่วโมงหาจังหวะเข้าไม่ได้เราต้องดู
ครับ
time frame ที่เล็กลงอย่างเช่น30นาที30นาทีจะย่อน้อยแล้วขึ้นรถเลย
อืม อือฮึ อืมอือฮึ
ถ้าเป็นลักษณะเราดู30นาทีเราจะรู้เลยเมื่อเช้าเนี่ยจังหวะเข้าคือ4126เนี่ย
ครับ
สัญญาณการกลับตัว30นาที 15M มาขึ้นรถได้เลยแล้วเขาก็จะรันถ้าเราได้ขึ้นรถเราจะสบายใจแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ขึ้นรถเราต้องรอจังหวะเขาย่อเขาไม่ย่อค่ะเขาจะเป็นย่อน้อยมากแล้วไปเลย
อืม อืม อือฮึแล้ว
จะเป็นแบบนั้น
target ข้างบนมองเท่าไรครับ
Target ข้างบนวันนี้เราจะมี เป้าหมาย 4160 เนี่ย อันเนี้ยคือ test แล้ว
อืมอือฮึ
คิดว่าน่าจะทรงๆ อาจจะมีย่อบ้าง แถวๆ 4150 ถ้าใครยังไม่ได้ขึ้นรถและอยากขึ้นจะมีจุดนั้นค่ะ
อืม ครับ
4150 เอาไว้ขึ้นรถ
อือฮึ
แล้วก็มี 4,100 วันนี้เทรนขึ้นมาขนาดนี้ไม่ควรย้อนลงไปหลุด 4050
อืม
แต่ว่าไม่ควรหลุดจากนี้เกิน 100 เหรียญ
ครับอือฮึ
เพราะฉะนั้น 4050 จะเป็นแนว stop loss และจุดที่ 3 ถัวคือ 4068 แนวต้านก็จะมี
อืม
4175ถึง80 เป็นเป้าใหม่
ครับ
4,200 แล้วก็ 4219 ค่ะ เป็นจุดพิจารณา
อือฮึทองไทยล่ะครับให้เป้าเท่าไรครับ
ทองไทยเราเป้า 40,000 64,000 นี่ test แล้วผ่านแล้วเรียบร้อยเป้าถัดไปเราขยับทีละ
อือฮึ
500 บาทนะคะ
ครับ
64,500 65,000 ยังลุ้นได้ตราบใดที่หน่วยงานยังปิดอยู่
ครับ ทองไทยเองเมื่อเช้ากระชากแรงกว่าปกติเปล่าคุณวศินี
บาทเขาไม่ค่อยแข็ง
เออบาทไม่แข็งเนาะใช่ไหม
มีแข็งบ้างแต่แข็งน้อยมาก แข็งน้อยค่ะ แข็งน้อยถ้าเทียบกับ gold spot ที่กระชากขึ้น
ครับอืม อะฮะแล้วรู้สึกเหมือนว่า Gold Spot จะขึ้นตามดอลลาร์ด้วยถูกไหมคุณวศินี
ดอลลาร์เราไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเข้าไปดูกราฟหน่อย
เมื่อเช้าเห็นดอลลาร์แข็งเลยนะคุณวศินีแต่ก็ทองก็ขึ้นนะ
ดอลลาร์
99อะ
ดอลลาร์แข็งไปติดต้านตอนนี้เริ่มอ่อนค่าลงมาค่ะ เพราะว่าเขากำลังทำรูปทรง
อืม
pattern กลับตัวแต่ว่าอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยก็คืออ่อนจะหนุนทองเชิงบวกแต่ถ้าเกิดแข็งก็คือทำให้การขึ้นมันช้าลงแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนเทรนนะ
อืมก็ อืม อืมๆๆๆๆโอ้โฮตอนนี้คือปัจจัยบวกทองคำนี่ล้วนๆเลยนะคุณวศินีนะแบบเข้ามาประดังทุกทางเลยเนาะ
ไม่ได้เปลี่ยนเทรนเป็นลงนะ มันเหมือนกับเป็นช่วง panic ของทองฝั่ง buy ด้วยเหมือนเป็นโกลัส
อืม อื
ครั้งที่สองซึ่งอะไรเข้ามากระตุกเชิงบวกนิดหน่อยคือเขาพร้อมบินพร้อมไปเลย
มๆๆๆ ไปเลย
<laughs> แต่ถ้าเกิดเข้ามาเชิงลบมันจะเป็นคลื่นแค่ย่อเพื่อขึ้น
อืมๆ อืมย่อแบบย่อ indicator ด้วยเนาะ
ใช่ปรับ indicator ตอนนี้เขาพยายามปรับ indicator ตัวเองแบบเล็กๆมากๆเพื่อจะไปต่อให้มันเยอะขึ้นนะปรับน้อยมาก
อือฮึ อืมๆ ตอนนี้ไม่ต้องถามว่า overbought มานานแค่ไหนแล้ว <laughs> ทีนี้ โอ้ overbought ใน
มันนานแต่เอาไม่ลง
time frame นานมากเลยนะ
นานแต่เอาไม่ลงค่ะ
นาน อืมเอาไม่ลงเลยจริงๆใช่โอ้ยังมันก็คงอาจต้องเป็นอย่างงี้ไปอีกระยะหนึ่งเลยถูกไหมครับสถานการณ์แบบนี้
ถ้าเราจะอิงจากข่าวนี้น่าจะเป็นสักระยะหนึ่งเพราะวันนี้วันที่13เนอะสถิติเก่าคือ35วัน
อืม อืม
แล้วก็จะไปกังวลอีกทีก็คือช่วงทุก20วันทุก10วันก็คือวันที่20วันที่ 30
ครับ ครับ อืม13วันขึ้นมา300นะคุณ <chuckles>
เกือบ400แล้วค่ะ 380แล้ว
เออ 380แล้ว13วัน480โอ้โฮถ้าอีกเหลืออีกไม่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ
ยังไม่ครึ่งทางแล้วครึ่งทางเนี่ยจะเป็นช่วงขับเคี่ยวด้วย
อา
ช่วงขับเคี่ยวที่แบบว่าคนที่ไม่ได้ขึ้นรถก็อยากขึ้นรถอะเพราะเห็นเขาขึ้นมาเยอะมันก็จะมีแรงส่งที่เร็วขึ้นเร็วขึ้นแต่อย่าลืมนะแรงส่งยิ่งเร็วมากเท่าไหร่เวลาทิ้งลงมันแรงมากๆจริงๆแรงมากจริงๆเพราะฉะนั้น
อา แรงมากอืม
stop loss ถือว่าสำคัญไม่ว่าคุณจะเข้าจุดไหน คุณต้องมี stop loss รอไว้ก่อนเลย
อืม อืมอืมอืม
เพราะเราเช็คข่าวยังไงก็ไม่ทันแต่มันก็สังเกตได้ว่าทิ้งแรงขนาดนี้ไปเช็คข่าวดูก่อนซิว่าไอ้ทิ้งแรงแบบเนี้ยเราเข้าได้ไหมถ้าข่าวมันจบเราก็ต้องจบค่ะพักเลย
อืม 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 อืมโอเคจะต้องรอดูใกล้ชิดเลยนะคุณวสิข่าวสารช่วงนี้ถูกไหมครับ
ค่ะต้องติดตามใกล้ชิดค่ะเพราะว่าราคาเขาขึ้นเป็นนาทีต่อนาทีอ่ะค่ะมันก็
ครับ
real time แบบนั้นเหมือนกันค่ะ
อืมโกลัสอย่างแท้ทรูเนาะ
ค่ะ
โอเคขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท Shining Gold Bullion จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ซึ่งคุณวิโรสินีก็มองแล้วครับว่าหลังจากที่เกิดปัญหา US Government Shutdown ขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเองราคา Gold Spot ปรับขึ้นมาแล้ว $300 นะครับและก็ยังมีแนวโน้มว่าจะไปต่อเรื่อยๆหากปัญหานี้ยังไม่คลี่คลายทั้งนี้นักลงทุนก็ต้องจับตาสถานการณ์เรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าหากทุกอย่างจบลงด้วยดีราคาทองคำต้องมีโอกาสทิ้งตัวแรงลงไปได้นะครับนอกจากนั้นยังคงต้องติดตามเรื่องของสงครามภาษีนะครับซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์เองระบุว่าจะเก็บภาษีรอบใหม่กับจีน 100% ต้องมาดูครับว่าจะสามารถคลี่คลายไปได้หรือเปล่าซึ่งปัญหาเรื่องของกำแพงภาษียังคงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ผลักดันราคาทองคำให้สูงขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับส่วนราคาทองคำนอกเหนือจากเรื่องของ gold spot ที่ปรับเพิ่มขึ้นแล้วนะครับเรื่องของค่าเงินบาทเองก็ยังเป็นส่วนสำคัญที่หนุนให้ราคาทองคำไทยปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงนะครับตอนนี้ยืนเหนือ 64,000 บาทได้แล้วนะครับแนวโน้มก็ยังคงไปต่อนักลงทุนเองก็ต้องวางแผนด้วยความระมัดระวังแล้วครับยิ่งสูงก็ต้องยิ่งหนาวเช่นเดียวกันนะครับว่าถ้าเกิดมีการทิ้งตัวแรงๆก็อาจทำให้เกิดความเสียหายได้ดังนั้นคุณวิโรสินีแนะนำว่าต้องมีจุด stop loss นะครับนี่คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ